อ่ะท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมคิดว่าปั๊มน้ำมันในประเทศไทยจะลดราคาขายปลีกในประเทศประกาศนะครับเอาวันประกาศก่อนมีผลที่ส่วนใหญ่ก็พรุ่งนี้กันนะฮะวันนี้จะมีการประกาศลดราคาน้ำมันสำเร็จรูปในประเทศไทยมีหรือไม่มีส่งมาครับ มีหรือไม่มีท่านผู้ชมคิดว่าปั๊มน้ำมันในประเทศไทยวันนี้จะมีการประกาศลดราคาน้ำมันมีหรือไม่มีนะครับเรามาดูกันนะฮะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของน้ำมันเนี่ยนะครับก็คงต้องมาต่อกันตรงนี้เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่านี่เป็นราคาน้ำมันที่ขณะนี้ทั่วโลกกำลังเจอกับราคาน้ำมันที่ถูกที่สุดในรอบหกเดือนผ่านมาเกิดขึ้นหลังจากที่สงครามรัสเซียยูเครนนั้น ยืดเยื้อเรื้อรังมาถึงห้าเดือนเต็มๆนับเป็นข่าวดีนะครับสำหรับในวงการของคนที่ใช้น้ำมันมันเป็นข่าวดีแต่ว่าข่าวดีนั้นกลายเป็นข่าวจริงหรือยังเราต้องพูดกันอย่างนี้ว่าขณะนี้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยนะครับได้ถูกเทขายลงมาอย่างต่อเนื่อง ทันทีที่เห็นว่ามันมีสัญญาณของความน่ากลัวกับเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยกับการขึ้นดอกเบี้ยที่ไม่สุดสักทีหนึ่งนะครับราคาน้ำมันดิบนิวยอร์กสหรัฐแล้วก็เบรนท์อังกฤษทะเลเหนือที่ปิดตลาดในคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาน้ำมันอ้างอิงระดับโลกที่สำคัญอันดับต้นๆของโลกเนี่ยปรากฏว่าเป็นราคาน้ำมันที่ร่วงต่อเนื่องเป็นวันที่สองติดต่อกันเอาแค่เฉพาะเมื่อคืนเมื่อคืนนี่นะครับซึ่งตรงกับวันที่สี่สิงหาคมเนี่ยเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือเนี่ยนะครับตกลงไปนะฮะ สองเหรียญหกสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรลมาอยู่ที่เก้าสิบสี่เหรียญสิบสองเซนต์ เท่ากับว่าตอนนี้เก้าสิบสี่เหรียญสิบสองเซนต์ของเบรนท์ที่อังกฤษเนี่ยเป็นราคาน้ำมันที่ต่ำสุดในรอบเกือบหกเดือนหรือนับตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มันรวมสองวันของน้ำมันดิบเบรนท์ที่อังกฤษเนี่ยตกรวมกันหายไปแล้วหกเหรียญสี่สิบสองเซนต์ อ่ะไม่พอเดี๋ยวเราไปดูที่ ไนเม็กซ์ ไนเม็กซ์นิวยอร์กสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาราคาน้ำมันดิบไนเม็กซ์นิวยอร์กสหรัฐตกสองเหรียญสิบสองเซนต์ หลุดมาเหลือแค่แปดสิบแปดเหรียญห้าสิบสี่นี่หลุดเก้าสิบแล้วนะฮะแล้วรวมสองวันติดกันของราคาน้ำมันดิบไนเม็กซ์นิวยอร์กสหรัฐปรากฏว่าทำสถิติต่ำสุดในรอบหกเดือนผ่านมาหรือตั้งแต่สามกุมภาพันธ์ และนั่นก็หมายความว่าตอนนี้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเกิดสถิติก็คือ ถูกที่สุดในรอบหกเดือนผ่านมาหรือตั้งแต่ต้นกุมภาพันธ์ ไม่พอสองเป็นราคาน้ำมันที่ กลับไปเหมือนก่อนเกิดเหตุการณ์สงครามรัสเซียกับยูเครนซึ่งกินเวลามาถึงห้าเดือนเต็มๆเพราะอะไรครับ รัสเซียเปิดฉากทำสงครามกับยูเครนเมื่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์จำได้ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นก็เกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยไต่สูงขึ้นไปอย่างน่ากลัวเพียงแค่สัปดาห์เดียวหลังจากเปิดฉากทำสงครามยี่สิบสี่กุมภาพันธ์วันที่เจ็ดมีนาคมไนเม็กซ์นิวยอร์กสหรัฐทะลุหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญห้าสิบเซนต์ต่อบาร์เรล และในวันนั้นคือวันที่เจ็ดมีนาคมกลายเป็นน้ำมันดิบไนเม็กซ์ในสหรัฐอเมริกาที่สูงที่สุดในรอบสิบสามปีห้าเดือน วันนั้นเลยฮะ มาดูเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือหลังจากสงครามก่อวอร์ดยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เจ็ดมีนาคมเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือก็มีราคาขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเหรียญสิบสามเซนต์ต่อบาร์เรลสูงสุดในรอบกว่าสิบสามปีเหมือนกัน และพอหลังจากนั้นนะวันที่เจ็ดมีนาซึ่งเป็นวันวันที่ราคาน้ำมันดิบแพงที่สุดของปีนี้และเป็นสถิติที่แพงที่สุดในรอบกว่าสิบสามปีมันก็มีอาการสลับฟันปลาขึ้นลงขึ้นลงแต่ว่าก็ไม่เคยเกินเพดานของวันที่เจ็ดมีนาคมจนกระทั่งมาถึงเมื่อคืน คิดดูสิครับจากหนึ่งร้อยสามสิบเก้าของเบรนท์วันนี้เหลือเท่าไหร่ฮะเก้าสิบสี่เหรียญ จากหนึ่งร้อยสามสิบของไนเม็กซ์เมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมวันนี้เหลือแปดสิบแปดดอลลาร์เท่านั้นเอง ด้วยสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับและโดยเฉพาะราคาน้ำมันมันมาตกหนักในเดือนไหนทราบไหมฮะเดือนกรกฎาคมที่ผ่านไปนี่แหละครับปรากฏว่ากรกฎาคมเนี่ยนะฮะราคาน้ำมันดิบทั้งไนเม็กซ์นิวยอร์กสหรัฐแล้วก็เบรนท์อังกฤษทะเลเหนือเนี่ยนะครับทำสถิติตกต่อกันเป็นน้ำมันดิบรายเดือนถึงสองเดือนติดต่อกันซึ่งเกิดขึ้นในกรกฎาคม แล้วปรากฏว่า ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นมาเนี่ยเราไม่เคยเจอราคาน้ำมันดิบเนี่ยที่ตกต่อเนื่องสองเดือนติดต่อกันในรอบหนึ่งปี กว่าๆนะครับ สิ่งสำคัญต่อไปก็คือมีการปรับเป้าลดลงของราคาน้ำมันดิบเฉลี่ยในปีนี้แล้วครับคือสำนักข่าวรอยเตอร์ทำผลสำรวจกับบรรดานักกลยุทธ์นักลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์ที่สำคัญระดับโลกเขามองอย่างนี้ครับว่าราคาน้ำมันดิบคาดการเฉลี่ยทั้งสองแห่งนะครับในปีนี้เนี่ย ของไนเม็กซ์นิวยอร์กสหรัฐเฉลี่ยถูกปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยหนึ่ง ดอลลาร์ ยี่สิบแปดเซนต์บาร์เรล ส่วนทางด้านของเบรนท์อังกฤษทะเลเหนือลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล และการปรับมุมมองราคาเฉลี่ยทั้งปีของทั้งสองแห่งนี้นะครับนับเป็นการปรับลดลงครั้งแรกในรอบสามเดือนผ่านมาหรือตั้งแต่เมษายน ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะครับว่า วงการตลาดน้ำมันโลกเริ่มพลิกมุมมองไว้แล้วว่าปีนี้ราคาน้ำมันดิบเป็นปีที่ผันผวนครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ก็จริงเนื่องจากสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนแต่ด้วยผลพวงที่ ความเร็วในการขึ้นดอกเบี้ย ความกังวลในเรื่องของ ถดถอยสภาวะการตึงตัวของราคาน้ำมันดิบ สภาวะการตึงตัวของปริมาณและความต้องการของน้ำมันดิบตอนนี้มันกลับทิศกลับทางกันหมดแล้วทำให้มีการปรับเฉลี่ยราคาน้ำมันโดยเฉลี่ยของทั้งสองแห่งลงมาแม้ว่าจะยังไม่ต่ำกว่าร้อยก็ตามแต่วันนี้เรารู้สึก happy นะ happy ที่เห็นราคาน้ำมันโลกตกแต่เรายังไม่ happy เพราะว่ายังไม่เห็นราคาในประเทศลดนะฮะผมถึงถามท่านผู้ชมไงครับว่ามีหรือไม่มีฮะท่านผู้ชมคิดว่ามีหรือไม่มีที่วันนี้นะปั๊มน้ำมันในประเทศไทยจะลดราคาขายปลีกสำเร็จรูปลง นะมีหรือไม่มีนะครับหรือว่าเชื่อหรือไม่เชื่อว่าปั๊มน้ำมันในประเทศไทยนั้นจะลดราคาน้ำมันสำเร็จรูปในวันนี้ลองส่งมันเข้ามาดูนะครับ ขณะที่ราคาน้ำมันมันลดลงอย่างรวดเร็วอย่างนี้เนี่ยนะครับหลายคนก็คงจะนึกถึงว่าอ่ะเงินเฟ้อทำไมถึงทำให้ลดได้ครับถดถอยทำไมทำไมถึงคนกลัวราคาน้ำมันกันขนาดนั้นครับ เงินเฟ้อที่ขึ้นไปสูงและเร็วอย่างที่ผมบอกไปตอนนี้ยังไม่มีประเทศไทยที่เงินเฟ้อนั้นขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนี่คือปัจจัยแรก สองแม้แต่มุมมองต่อไปในอนาคตเนี่ยเงินเฟ้อที่ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดและอิ่มตัวเนี่ยนะครับนอกจากจะยังไม่เห็นแล้ว หรือถ้าต่อให้เห็นมุมมองที่สองก็คือว่ามันจะเลี้ยงตัวเองในระดับที่เป็นเงินเฟ้อสูงๆเนี่ยยาวนานแค่ไหนเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นสองปัจจัยนี้เนี่ยครับที่ทำให้ตอนนี้วงการน้ำมันดิบก็กลัวเหมือนกัน ว่ามันขึ้นไปสูงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันไปกระทบต่อความต้องการในการใช้น้ำมันดิบทั่วโลกอย่างแน่นอนเลี่ยงไม่ได้เลย ปัจจัยตัวที่สองก็คือว่า เศรษฐกิจถดถอย คำว่าเศรษฐกิจถดถอยในโลกแห่งความเป็นจริงกับเศรษฐกิจถดถอยตามตำราเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกันตามตำราเขาจะถือ จี ดี พี ติดลบติดต่อกันหกเดือนหรือสองไตรมาสติดแต่ถ้าเศรษฐกิจถดถอยในโลกแห่งความเป็นจริงให้ดูตรงนี้ฮะ มีการปลดพนักงานจำนวนมากอัตราการว่างงานที่เคยต่ำสุดเป็นประวัติการณ์จะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นเป็นอัตราการว่างงานเพิ่มสูงขึ้นและอันนี้มันจะล้อไปกับภาวะเงินเฟ้อกับดอกเบี้ยขาขึ้นสี่ปัจจัยเนี่ยเข้าทางเรียกว่าเศรษฐกิจถดถอยในโลกแห่งความเป็นจริง ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจถดถอยในโลกแห่งตำราหรือเทคนิคเพราะว่า อัตราการว่างงานก็ยังต่ำสุดในประวัติการณ์การจ้างงานเองก็ยังเป็นระดับหกหลักขึ้นไปแม้ว่าตอนเนี้ย ตัวเลข จี ดี พี มันจะติดลบถึงสองไตรมาสหกเดือนติดต่อกันอันนี้แยกให้ออกนะฮะนะเพราะสองตัวนี่แหละครับ เงินเฟ้อไม่นิ่งและยังแพงอีกหลายปีสองเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในความเป็นจริงช้าหรือเร็ว เลยส่งผลเกี่ยวกับความกังวลในการใช้น้ำมันดิบลดน้อยถอยลง เป็นเรื่องที่หลายคนกังวลจริงๆโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการน้ำมันนะครับและปีนี้เนี่ยนะครับก็เป็นปีที่ราคาน้ำมันมีความผันผวนและขึ้นเร็วลงเร็วอย่างชนิดที่น่ากลัวอย่างมากๆอย่างที่ผมบอกไปครับมีนานั้นหนึ่งร้อยสามสิบกว่าตอนนี้มาถึงเท่าไหร่ครับสิงหา เมษาพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหาห้าเดือนที่ราคาน้ำมันจากสูงสุดเมื่อรอบสิบสามปีกว่าจนกระทั่งมาเหลือต่ำสุดในรอบหกเดือนที่ผ่านมานะสิ่งสำคัญต่อไปตอนนี้ก็คือว่าแล้วปัจจัยที่มันทำให้น้ำมันดิบเนี่ยกลับมาแพงกว่านี้ได้ไหมก็มีคือหนึ่งสภาวะตึงตัวของปริมาณน้ำมันดิบในโลกใบนี้ยังมีอยู่สองการที่กลุ่ม โอเปก พลัส เนี่ยขึ้นกำลังการผลิตไม่ได้เป็นไปดั่งใจของหลายคนที่คาดการไว้คือยังขึ้นแบบแผ่วๆเพราะเขาเองก็กลัวนะกลัวว่ามันก็ยังมีภาวะของการตึงตัวของการใช้ ก็กลัวเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนนั้นไม่ได้จบลงอย่างง่ายๆก็กลัวเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจอย่างเช่นจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งก็ได้รับผลกระทบในปีนี้อย่างชนิดที่รุนแรงในรอบหลายปีเนี่ยมันจะหลุด ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเขาก็กลัวพวกนี้กันทั้งสิ้นครับรวมไปถึงอะไรฮะต้นทุนในการที่ใช้ในการแข่งขันราคาขายของน้ำมันดิบซึ่งตอนนี้มันเกิดภาวะน้ำมันดิบรัสเซียถูกกว่าราคาอ้างอิงมาตรฐานโลกกระจายเข้าไปขายในหลายพื้นที่ของโลกเพราะถูกคว่ำบาตรก็ทำให้ผู้ผลิตเบอร์ใหญ่ๆของโลกอย่างเช่นกลุ่ม โอเปก เนี่ยซึ่งเดิมเคยขายราคาน้ำมันในราคาที่แพงก็ต้องมาเจอราคาถูกจากน้ำมันดิบของรัสเซีย เขาก็กังวลเหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปเพิ่มกำลังการผลิตก็เป็นเรื่องที่ไม่อยากจะทำ นี่คือปัจจัยที่มันหน่วงทั้งถ่วงแล้วก็สนับสนุนยืนอยู่พอสมควรเพียงแต่ว่าตอนนี้ปัจจัยที่เอื้อให้กับราคาน้ำมันดิบตกต่ำเนี่ยตอนนี้สูงทีเดียวครับและทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นร่วงลงมาอย่างที่หลายคนกำลังเห็นตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมแล้วนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะได้เห็นมีหรือไม่มีนะฮะว่าราคาน้ำมันดิบโอ้โทษนะราคาน้ำมันสำเร็จรูปในประเทศไทยนี่นะครับจะมีการปรับตัวลงนะครับลองส่งกันเข้ามาดูนะฮะ